15บหมงคลจักรวาลใหญ่สิริทิติมติเตโชชยาสิทธิมหิธิมหาโคนาปาริมิตาปุญญาธิการะสาสัพพันตรายานิวารณสมัทัสสะพระควมตรหัโตสัมมาสัมพุทธาสาัสสะทวัดติงสามหาปุริสักรัก ปุริสารคกนานุภาเวนะอาศิตยานุภัยัญชนานุภาเวนะอตุตารสตามังขารานุภาเวนะสัพพนารังสิยานุภาเวนะเกตุมารานุภาเวนะทัสศปารมิตานุภาเวนะทัศอุปปารมิตานุภาเวนะทัสศปารมัตถ มัทธาปารมิตานุภาเวนะสิระสมาธิปัญญานุภาเวนะพุทธานุภาเวนะธรรมานุภาเวนะสังขานุภาเวนะเตสนุภาเวนะอิทธานุภาเวนะพระลานุภาเวนะเยยรยธรรมานุภาเวนะจตุราสสิติสหัสธรรมขันธานุภาเวนะ นวารโคตระธัมมานุภาเวนะอัฏฐังคิกขมะคานุปภาเวนะอัฏฐสมัปปติยานุปภาเวนะฉฬภิญญานุปภาเวนะตตุสัตตญาณานุปภาเวนะทสภระญาณานุปภาเวนะสัพพัญญุตตญาณานุปภาเวนามเมตตากรุณามุทิตาอุเบกขาอนุภาเวนะสัพพปริตตานุปภาเวนะรัตนตยัสสะลานานุปภาเวนะตุหังสัพพโรธะโสกุปถวะ ทุกาโทมานัสุปายาสวาฬิสันตุสัพะอันตรายาปิวินันตุสัพะสังขับปาตุยหังสมิชันตุทีขายุตาตุยหังโหตุสัตาวัสสะชีเวนะสมังคิโกโหตุสัพะธาอากาสะปภะตวะนะภูมิคังคามะมหาสมุทธาอารักกาเทวตาสัทธาตุมเหออนุรักขันตุ ภาวะตุสัพมังฆะหลังรักขั้นตุสัพเทวตาสัพพุทธานุภาเวนะสัทธาสุทิพวันตุเตภาวะตุสัพมังฆะหลังราักขั้นตุสัพเทวตาสัพธัมมานุภาเวนะสัทธาสุทิพวันตุเตภาวะตุสัพมังฆะหลังรักขันตุสัพเทวตาสัพสังฆานุภาเวนะสัทธาสุทิพวันตุเต นักขัตยักขบูตานังปปะคหานิวารณาปริตัสสานุภาเวนะหันตวะเตสังอุปทาเวนักขัตยักขบูตานังปปะคหานิวารณาปริตัสสานุภาเวนะหันตวะเตสังอุปทาเวนักขัตยักขบูตานังปปะคหานิวารณาปริตัสสานุภาเวนะหันตวะเตสังอุปทาเวสิบหกพัฏเทกาลตะคาถา อติตังนานวาวะครเมยานปฏิกังเขอนาคตังบุคคลไม่ควรคำนึงถึงสิ่งที่ล่วงแล้วไม่ควรมุ่งหวังสิ่งที่ยังไม่มาถึงยะธาตีตัมปะฮีนันตังอปัตันจะาอนาคตังสิ่งใดล่วงไปแล้วสิ่งนั้นก็เป็นอันละไปแล้วและสิ่งที่ยังไม่มาถึงก็เป็นอันยังไม่ถึง ปัจจุบันนั้นจะโยธรรมังตถาัตถาวิปัสสติอาศังหิรังอาศังขปังตังวิธานะนุภาโรหะเยก็าบุคคลใดเห็นแจ้งธรรมปัจจุบันไม่งอนแงนไม่ข่อนแขนในธรรมนั้นๆได้บุคคลนั้นพึงจเจริญธรรมนั้นเนืองๆนงให้ปรุงโปร่งเถิดอัชเชวากิจจะมาตัดปังโกชัญญามารณงสุเวพึงทำความเพียรเสียในวันนี้แหละใครเล่าจะรู้ความตายในวันพรุ่ง นาิโนสังฆารันเตนามาาเซเนนามัจุนาเพราะว่าความผัดเพี้ยนกับมัจ,จุราชผู้มีเสนาใหญ่นั้นย่อมไม่มีแก่เราทั้งหลายเอวังวิหาริมาตาเพ็งอหรัตามาตันทิตังตังเวพัเทกระตโตติสั้นตอาจิคเตมุนีติพระมุนีผู้สงบย่อมเรียกบุคคลผู้มีปกติอยู่อย่างนี้มีความเพียรไม่เกียจค้านทั้งกลางวันและกลางคืนนั้นแหละว่า ผู้มีราตีหนึ่งเจริญด้วยประการชนีเลย7อภินะปัจจวคณะปาตะชาราธรรมโมมหิชารังอนาตีโตเรามีความแก่เป็นธรรมดาจะล่วงพลความแก่ไปไม่ได้พระยาธิธรรมโมมหิพระยาธิงอนาตีโตเรามีความเจ็บไข้เป็นธรรมดาจะล่วงพลความเจ็บไข้ไปไม่ได้ มรณะธรรมโมมหิมรณงอนาตีโตเรามีความตายเป็นธรรมดาจะล่วงผลความตายไปไม่ได้สัพเพหิเมปิเยหิมานาเปหินานาภาโววินาภาโว,วเราจะอเว้นเป็นต่างๆคือว่าจะต้องได้พัดภาคจากของรักของเจริญใจทั้งสิ้นไปกัมมัสโกมหิกัมมัายาโทกัมมโยนิกัมมพันธุ กรรมมาปฏิสารโนเรามีกรรมเป็นของของตนมีกรรมเป็นผู้ให้ผลมีกรรมเป็นแดนเกิดมีกรรมเป็นผู้ติดตามมีกรรมเป็นที่พึ่งอาศัยอย่างกรรมมังกริสามีกรรละยานังวาปาปากังวาตัสสะทายาโทปวิสสามีเราจักทำกรรมอันใดไว้เป็นบุญหรือเป็นบาปเราจักเป็นทายาทคือว่าจะต้องได้รับผลของกรรมนั้นสืบไป เอวังอัมเหหิยพินหังปัจเวกิตาพังเราทั้งหลายควรพิจารณาอย่างนี้ทุกวันทุกวันคือสา